สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่จุมมี่จุ๋มที่รักนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆชาวแสงแห่งรักทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีเอ่อ ครูรุพี่เหมียว คุณครูอ้อนนะคะ แล้วก็พี่ๆชาวฟ้าที่มาหนุนเสริมในวันนี้นะคะ ทุกๆท่าน วันนี้น้องแซนดี้ก็มีสารภายในนะคะ อ่า ให้ ให้ตั้งชื่อว่า วิธีการปลดความยึดติดตัวตนในร่างกายนี้ ในเมื่อกายจิตวิญญาณทำงานด้วยกัน วิธีเปลี่ยนแปลงตัวเรากับความคิดซึ่งเป็นขบวนการทางสมอง เมื่อเรายังยึดติดในร่างกายของเราอย่างเหนียวแน่น เราคิดและรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นของเรา ส่งผลทำให้ขบวนการวิวัฒน์กายจิตวิญญาณไม่เป็นอิสระและล่าช้า วิธีการเทคนิคการทำสมาธิแบบง่ายๆให้คลายในการยึดติดกับตัวตนร่างกายในโลก สามดี นี้ของเราได้อย่างรวดเร็วขึ้น คือขณะที่จิตทรงตัวอยู่ในความสงบ เบื้องต้นให้จินตนาการแบบที่หนึ่ง แบบจินตภาพ มองเห็นสองบุคคลอยู่ด้วยกัน เกี่ยวข้องกับสถานการณ์กัน เช่น ขณะเผชิญความกังวล บุคคลที่หนึ่งเป็นผู้เผชิญ บุคคลที่สองเป็นกังวล แต่ฉันยืนถอยห่างออกมา เป็นแค่ผู้ดู ไม่ได้มีส่วนร่วม สอง รู้สึกไปเลยว่านี่เป็นความคิด เช่น คิดเครียด คิดรัก คิดชัง คิดไปทานข้าว มันเป็นเรื่องของคิด คิดไม่ใช่ฉัน ฉันไม่เกี่ยว สาม แยกระหว่างร่างกายกับจิตใจ เช่น รู้สึกว่ามีร่างกายหนึ่งอยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่ฉัน แต่ฉันอยู่ที่การนับตัวเลข เช่น นับหนึ่งถึงร้อย ถ้าเกิดจิตยังไม่สงบก็สามารถนับหนึ่งใหม่ถึงร้อยได้เช่นกัน นับแบบเร็วๆ นับในใจ หรือพูดออกมาก็ได้ หรืออาจเป็นคำพูด ที่ฉันตั้งขึ้นเอง เป็นแนวคิดบวก เช่น แข็งแรง โชคดี อะไรแบบนั้นก็ได้ เราเลือกวิธีที่เราถนัดกับเราได้เลยนะคะ และนำมาปรับเข้ากับการทำสมาธิที่เราปฏิบัติอยู่ได้หลากหลาย หรือจะเป็นสมาธิแบบสากลก็ได้ วิธีที่เราหลอกสมองให้ตั้งค่าใหม่ กับร่างกายนี้ และถ้าเราทำไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดการยุติ ยึดติด แล้วก็ปลดลงในที่สุด แล้วเมื่อเรารู้ว่ามันไม่มีอะไรเลย เป็นแค่คลื่นพลังงาน เป็นแค่แสงสว่าง แค่นั้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ